สวัสดีครับผม ผมบ่าวเท่พาหากินคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวเท่พามาตัดข้าวคือเก่าครับ ตัดข้าวรับจ้างครับ มีงานข้าวมื้อเช้านี่ 2 ไร่ครับ ช่วงสิเที่ยงก็งานข้าวอีกครับผม
ข้าวอีก 7 ไร่
ข้าวอีก 7 ไร่ครับผม
สองคนนั่นเนาะ
7 ไร่สองคนเลยครับผมมื้อนี้ ทีมงาน
ไปหาเห็ด
ไปหาเห็ด ก็ไปตัดข้าวเจ้าของ เหลือสองคนครับ ตัดสองคนมื้อนี้ครับผม กำๆ เลย กำๆ เลย เดี๋ยวเคล็ดละมื้อนี้บ่ฮู้กัน <laughs> แล้วก็โอเคครับ ไปเบิ่งผลงานกันครับมื้อนี้ว่าสิแล้วหรือบ่แล้ว สองคน 7 ไร่ แต่ก็แล้วมาละ 2 ไร่ครับ เหลืออีก 7 ไร่ครับ สิฮอดจักโมงบ่ฮู้ เวลาตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงครึ่งครับผม 5 โมงเช้า ใกล้สิเที่ยงแล้วล่ะ ไปครับผม ลุยสองคนครับผมนี่ นี่แจ๋วเลยครับ สองคน สองเครื่อง คนละเครื่องครับผม บรรยากาศขอบห้วยครับผม กลางสะพานเลยครับ เฮ็ดกับข้าวเที่ยงกินก่อนครับผม มื้อนี้ โอ้ ได้เมนูเด็ดครับผม อาหารญี่ปุ่นครับผม มาม่าครับมื้อนี้ ซดน้ำมันฮ้อน บรรยากาศกำลังครึ้มมาครับผม ฝนใกล้สิตกแล้วคือ ต้มมาม่าสุกบ่วะนี่ น้ำไหล กินข้าวเที่ยงแล้วก็สิไปลุยกันต่อครับผม แล้วได้ประมาณ 2 ไร่แล้วครับผม 2 ไร่เกือบ 3 ไร่แล้ว กินข้าวเที่ยงแล้วจั่งสิลุยต่อครับผม ไปเบิ่งกันครับผม สวัสดีครับผม หลังจากที่กินข้าวเที่ยงเรียบร้อยนะครับ ก่อนเที่ยงก็เสร็จไปเกือบครึ่งหนึ่งแล้ว เสียย้ายเลย เหลืออีก นี่ครับ หลายเติบอยู่ ประมาณ 4 5 6 ไร่นี่แหละครับ ลงลุยช่วงบ่าย 2 นะครับผม สองคนครับผม โดดๆ เลย ไปรอชมผลงานตอนตัดเรียบร้อยแล้วครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม ผลงานมื้อนี้ 4 โมงครับผม ประมาณนี้ครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม เอา ถึงแล้วแล้วครับ <coughs> กลับบ้านได้ครับผม นี่ครับ ผมทีมงานแค่สองคนนะครับ นี่ครับ แจ๋ว
กลับบ้านได้
กลับบ้านได้ครับผม เยี่ยม